สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเรามหิงสาสายสืบ โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับฝายกกยมนะคะ บริเวณรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีสิ่งมีชีวิตและพืชพันธุ์นานาชนิดค่ะ กลุ่มของพวกเราได้ลงพื้นที่สำรวจฝายกกยมบ้านหนองกลางโคก ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้าน มีความจุประมาณ 34,000 ลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ไร่ 21 ไร่ พวกเราได้รวบรวมหลากหลายทางกายภาพและชีวภาพไว้ เช่น ศึกษาความกว้าง ความลึก อุณหภูมิของน้ำ อุณหภูมิของดิน พืชที่พบ เช่น ดอกบัวแดง สาหร่าย ผักกระเฉดน้ำ สัตว์ที่พบ ควาย วัว ปลานานาชนิด กุ้งฝอย หอย มด กบน้อยหรือเขียด แมลงน้ำ แมลงปอ พวกเราเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพแวดล้อมที่ดีจึงได้มาสำรวจระบบนิเวศของฝายนี้ค่ะ มีการวัดอุณหภูมิของดิน พวกเราจะมีการวัดอุณหภูมิของน้ำ และสำรวจพื้นที่บริเวณรอบๆของแหล่งน้ำ บริเวณรอบๆฝายก็จะมีขยะเช่น ถุงพลาสติก ขวดน้ำ หรือพืชรอบๆสระในน้ำที่เน่าตาย สิ่งมีชีวิตที่พบก็จะเป็นมดดำ ดอกบัวแดง ผักกระเฉดน้ำ พุทรา ผักขี้เหล็ก ผีเสื้อ กุ้งฝอย แมลงปอ ลูกอ๊อด ปูนา พวกเราได้ให้ความรู้แก่คนในชุมชนให้อนุรักษ์ฝายนี้ไว้ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนองานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ